สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวเด่นประเด็นดังมากมายหลายเรื่องที่เราจะยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บของทางอลิสันเบเกอร์ที่ในตอนนี้ผลการสแกนอย่างละเอียดก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ต้องขอประกาศข่าวร้ายสำหรับเพื่อนๆทุกท่านก่อนเลยว่า เราจะสูญเสียตัวของทางอลิสันไปอย่างน้อยๆ ประมาณ 6 สัปดาห์ และในช่วง 6 สัปดาห์ดังกล่าวนั้นเอง ก็จะทำให้เขาพลาดการลงสนามในเกมสำคัญมากมายหลายนัด ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งทางเรอัลมาดริดอีกด้วย ขณะเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของทางฮูโกเอกิติเก้ที่ก็ได้รับมาในการแข่งขันนัดเดียวกันนั้น ก็มีอัปเดตล่าสุดออกมาด้วย เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นมุมดีมากกว่าตัวของทางอาริสันหลายเท่านะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของทางเฟเดริโกเคียซ่าที่ล่าสุด ดูเหมือนว่าทางอาร์เนอร์สล็อตจะทำใจได้แล้ว และเตรียมมอบโอกาสให้กับเขามากยิ่งขึ้นในการแข่งขันช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ ก่อนที่เราจะไปไล่เรียงถึงเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นกังวล เพราะเขาจะพลาดการลงสนามให้กับทีมของเรายาวนานถึง 9 เกมกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาไล่เรียงข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยครับ กับเรื่องราวปัญหาอาการบาดเจ็บของทางอลิสันเบเกอร์ อย่างที่เพื่อนๆ น่าจะทราบกันดีว่าเขาเพิ่งจะลงสนามเฝ้าเสาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 2 ที่เรายกพลบุกไปเยือนทางกาลาตาสรายที่ประเทศตุรกีเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอาริซอนก็อยู่ในสนามได้เพียงแค่ 55 นาทีเท่านั้น ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บในเกมที่สุดท้ายแล้วทีมของเราเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมาจากถิ่นแรมส์ปาร์ค1-0 จากลูกจุดโทษของทางวิกเตอร์โอซิมเฮน หลังเกมก็มีการยืนยันตามมาในภายหลังว่าตัวของทางอาริซอนจะหมดสิทธิ์ลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้แน่นอนแล้ว และในตอนนี้ผลการสแกนอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดของเขาก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษนั่นเอง อาริซอนน่าจะกลับมาลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลได้หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนโน้นเลย เนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของเขาเอง เมื่อก้าววัย 33 ปีได้เข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บแล้วในวันนี้ และเจ้าตัวเองก็จะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา 6 สัปดาห์ นั่นจะทำให้เขาพลาดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย โดยทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองยังไม่ได้มีการออกมายืนยันในประเด็นนี้ ทั้งนี้หากเรามาไล่เรียงกันให้ชัดเจนก็จะพบว่าตัวของทางอลิสซอนนั้นจะพลาดการลงสนามทั้งสิ้น 8 นัดให้กับทีมของเรา โดยแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 5 นัด ซึ่งนอกเหนือจากการเผชิญหน้ากับเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ยังมีเกมที่เราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดและบุกไปเยือนทางแอสตันวิลล่าอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าต่างก็เป็นเกมหนักด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นเขาจะต้องพลาดการลงสนามอย่างน้อยๆ 2 เกม คือเกมกับทางเรอัลมาดริดและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ไม่เพียงเท่านั้นเขายังจะชวดการลงสนามให้กับทีมของเราในนัดล้างตาทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซสำหรับเกมการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 ซึ่งเราจะต้องบุกไปเยือนพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่เพื่อนๆหลายท่านก็เป็นกังวลใจกับเขาอยู่ด้วย เช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเช่นเดียวกันกับตัวของทางอาริซอนในนัดที่เราบุกไปปราชัยให้กับทางการาตาสรายเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตัวของทางเอกิติเก้ก็มาได้รับบาดเจ็บในช่วงกลางการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ก่อนที่ทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนของเราจะตัดสินใจในการถอดเขาออกจากสนามไป และส่งทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาลงมาทำหน้าที่แทนในช่วงที่เหลือของการแข่งขันนัดดังกล่าว หลังเกมทางสล็อตก็มีการออกมายอมรับว่าตัวของเอเกติเก้เองรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง และทำให้ทีมจำเป็นจะต้องตัดสินใจในการถอดตัวเขาออก ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราที่ชี้ชัดออกมาเลยว่า ตอนนี้ตัวของทางเอกิติเก้นั้นแตกต่างจากเคสกรณีของทางอาริซอน เพราะเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ เพียงแต่มีอาการตะคริวขึ้นระหว่างเกม และเหตุผลที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกมานั้น ก็เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บหนักที่อาจจะตามมาได้ ซึ่งรายงานข่าวดังกล่าวของทาง Liverpool Echo ก็จะไปตรงกับสิ่งที่ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรา ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็มีการออกมาเปิดเผยไปแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่อาการตะคริวเท่านั้น และตัวของทางเอกิติเก้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บหนักใดๆ ทั้งนี้ทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาสมทบในเรื่องนี้ด้วยว่า นั่นจึงจะทำให้ตัวของทางเอเกติเก้พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมของเราอีกครั้ง ในการแข่งขันซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่เราจะต้องลงฟาดแข่งกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่มันเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่าตัวของทางเอกิติเก้นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บหนักใดๆกัน เพราะนอกเหนือจากการที่เขาน่าจะลงสนามเผชิญหน้ากับทางเชลซีได้แล้ว เจ้าตัวเองก็ยังถูกทางดีดีเย่เดชองนายใหญ่ของทางทัพตาไกรทีมชาติฝรั่งเศส เรียกตัวไปติดทีมชาติสำหรับโปรแกรมการแข่งขันพักเบรกทีมชาติในเดือนนี้ด้วย โดยในรายชื่อที่เขามีการประกาศออกมานั้น ในแนวรุกก็มีชื่อของทางเอกิติเก้ปรากฏอยู่สำหรับเกมการแข่งขันที่ทางทีมชาติฝรั่งเศส จะต้องลงเล่นด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางทีมชาติอาเซอร์ไบจันในวันที่ 10 ตุลาคม จากนั้นก็มีโปรแกรมจะต้องบุกไปเยือนทางทีมชาติไอซ์แลนด์ในช่วง 3 วันให้หลัง แล้วนอกเหนือจากการที่ทางเดชองมีการเรียกตัวทางเอกิติเก้ไปติดทีมชาติในครั้งนี้แล้ว ในเพจ X อย่างเป็นทางการของทางทีมชาติฝรั่งเศสเอง ก็ยังมีการตัดต่อภาพของตัวเอกิติเก้เอามาใช้โปรโมทการแข่งขันทั้งสองนัดดังกล่าวด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่า พวกเขาให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้มากเพียงใดกัน เรียกได้ว่าตอนนี้ตัวของทางเอกิติเก้เองก็กลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ดังของทางทีมชาติฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยถูกตัดต่อเอาไว้ตรงกลางรูปเรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเมื่อเจ้าตัวสามารถจะไปลงเล่นให้กับทีมชาติได้แบบนี้ เราจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของเขา เพราะมันก็น่าจะเป็นเพียงแค่อาการตะคริวกินอย่างที่บรรดาสื่อมวลชนมีการรายงานข่าวกันออกมา เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอขยับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เขาก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าเกือบจะลงเอยด้วยการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา นั่นก็คือในรายของทางยูเลียนเด็กซ์เลอร์อดีตสตาร์ดังของทางทีมชาติเยอรมัน ซึ่งเขาเองก็ผ่านประสบการณ์กับหลากหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นทางชาลเก้04 วอล์ฟบวก ปารีสแซงต์แชร์แมง เบนฟิก้า และล่าสุดไปอยู่กับทางอัลอาลีในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่หากเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา ตอนที่เขาย้ายมาคุมทัพลิเวอร์พูลก็มีความพยายามอยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวทางเด็กซ์เลอร์มาจากทางวอล์ฟบวกณช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามเด็กซ์เลอร์ที่ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลของเรา อาร์เซนอลและทางปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ด้วย เจ้าตัวก็ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสกับทางเปแอสเชด้วยสนนราคา 35.6 ล้านปอนด์ และจากผลพวงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นนั้นเอง มันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมของเรา เพราะส่งผลให้สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลไปดึงตัวทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์มาจากทางหมาป่าเหลืองแดง AS โรมาซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นก็พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่ามันกลายมาเป็นตำนานของทีมเราอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในตอนนี้ตัวของทางเด็กซ์เลอร์ที่มีอายุอานาม 32 ปีแล้ว เขาเองก็ยอมรับว่ายังคงคิดถึงเรื่องราวโอกาสการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา แม้เจ้าตัวจะยังคงปากแข็งว่าไม่เคยรู้สึกเสียใจที่เขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมง มันมีหลายครั้งมากๆเลยนะ ที่ผมมีโอกาสจะก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของผม เด็กซ์เลอร์กล่าว ตอนที่ผมยังเด็กมากๆ สมัยที่ยังอยู่กับทางชาลเก้04 ผมตัดสินใจที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ทั้งๆที่ในตอนนั้นผมเองก็สามารถที่จะย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลได้ แต่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไร หากตอนนั้นผมเลือกย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลและมีโอกาสได้เรียนรู้กับยอดกุนซืออย่างทางอาร์เซนเวนเกอร์ตั้งแต่เนิ่นๆ ผมยังสงสัยอีกด้วยว่ามันจะเป็นเช่นไรกัน หรือมันจะเกิดอะไรขึ้น หากผมย้ายจากทางโวล์ฟบวกไปอยู่กับทางเยอร์เกนคล็อปที่ลิเวอร์พูลแทนที่ผมจะย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะอันที่จริงผมเองก็มีโอกาสจะทำแบบนั้นได้ด้วยนะ แต่ผมกลับไม่ได้ทำมัน แม้จะพูดเช่นนั้น ผมเองก็ขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าผมมีความสุขดี และผมก็โอเคกับสิ่งที่ผมได้ตัดสินใจเลือกไปแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับจากคนที่มีโอกาสจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแต่ตอบปฏิเสธโอกาสเหล่านั้นไป กลับมาดูหนึ่งในคนที่ตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรของเรา และในตอนนี้กลายมาเป็นขวัญใจแฟนบอลประจำทีมของเราไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเองทว่าเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมการแข่งขันกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ซึ่งเราบุกไปพ่ายแพ้ที่สนามเซลเฮิร์สปาร์กกลับออกมา 2-1 แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าตัวของทางเคียซ่าน่าจะมีชื่อไปลุยศึกการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราบุกไปเยือนทางกาลาตาสราย แต่จากปัญหาอากาศบาดเจ็บดังกล่าวนั้น จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มสูบได้ในช่วงกลางสัปดาห์ และนำมาซึ่งการตัดสินใจของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ไม่ใส่ชื่อของเขาเอาไว้ใน 21 ผู้เล่นที่บุกไปเยือนทางกาลาตาสรายดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามในตอนนี้คำถามตัวโตๆที่ตามมาเลยก็คือ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันกับทางเชลซีที่รอเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ตัวของทางเคียซ่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่อย่างไรกัน โดยก่อนหน้านี้ตัวของทางสล็อตเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาเลือกไม่หนีตัวของทางเคียซ่าเดินทางไปที่ประเทศตุรกีด้วยนั้น ก็เพราะว่ามองมาถึงเกมกับทางสิงห์บลูในคืนวันพรุ่งนี้นั่นเอง ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเลวิส สตีลนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาคอนเฟิร์มแบบตรงประเด็นเลยว่า ตัวของทางเคียซ่าได้รับการคาดหมายว่าน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บและมีความฟิตมากเพียงพอสำหรับทริปบุกเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนวันเสาร์นี้ได้ ตอนแรกในวันที่มันมีการประกาศรายชื่อทีมที่บุกเยือนทางกาลาตาสรายออกมา เราเองก็ได้รับการบอกกล่าวเช่นเดียวกันว่าการขาดหายไปของทางเคียซ่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาอาการบาดเจ็บนะ สตีลกล่าว อย่างไรก็ตามมันทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในบรรดาแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลว่าตัวของทางสล็อตขาดความเชื่อมั่นในตัวของทางนักเตะรายนี้หรือไม่และอย่างไรกัน ทว่าสุดท้ายเราจะยึดตามคำพูดของกุนซือลิเวอร์พูลเป็นหลัก โดยเชื่อว่าอาการบาดเจ็บของทางเคียซ่านั้นไม่ได้มีความร้ายแรง และเขาเองก็จะพร้อมเดินทางไปร่วมกับทีมในการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกกับทางเชลซีในวันเสาร์นี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเคียซ่าอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูข่าวดีที่เรียกได้ว่าน่าจะโดนตาต้องใจบรรดาเพื่อนๆส่วนใหญ่ในที่นี้ นั่นก็คือการที่ตัวของทางเคียซ่านั้นกำลังระเบิดฟอร์มเทพ หลังจากเขามีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทีมของเราไปแล้วถึง 4 ลูก จากการลงสนาม 6 นัดในการแข่งขันทุกรายการ นับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น 2025 ถึง 2026 เป็นต้นมา โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป 2 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งทั้งหลายทั้งมวลนั้นเกิดจากการลงสนามของเจ้าตัวรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 100 กับอีก 53 นาทีเท่านั้น และเมื่อคิดเป็นค่าเฉลี่ยออกมาก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวจะมีส่วนร่วมในการทำประตูได้ทุกๆ 38 นาทีที่เขาอยู่ในสนาม ซึ่งนั่นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าตัวจะมีที่ทางมาอยู่ในหัวจิตหัวใจของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย อย่างไรก็ตามบทบาทของเขาส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้จะจำกัดในฐานะตัวสำรองเป็นส่วนมาก ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะว่า ในตอนนี้ทางสล็อตเตรียมมอบโอกาสให้กับทางเคียซ่ามากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ เพื่อตอบแทนให้กับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้ตัวของทางเคียซ่าก็ได้ถูกเพิ่มชื่อเอาไว้ในรายการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วด้วย หลังจากในตอนแรกเขาก็ถูกหันชื่อออกจากการแข่งขันรายการดังกล่าว แต่เมื่อทางจิโอวานนี่ เรโอนี่เซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลของเรามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวอย่างน้อยๆ 1 ปีขึ้นไป จึงทำให้สโมสรตัดสินใจใส่ชื่อของทางเคียซ่าเข้าไปทดแทนในตำแหน่งดังกล่าว นั่นหมายความว่านับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ เราก็จะได้เห็นตัวของทางเคียซ่าลงไปสัมผัสยอดหญ้ามากยิ่งขึ้น หลังจากทางสล็อตก็เชื่อว่านี่แหละจะเป็นอาวุธไม้ตายของทีมเราในช่วงที่เหลือของการแข่งขันฤดูกาลนี้นั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเป็นข่าวดีสำหรับตัวของทางเคียซ่าแบบต่อเนื่องให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกเหนือจากเจ้าตัวน่าจะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันให้กับทางสโมสรของเราแล้ว แม้แต่กระทั่งทีมชาติเอง เขาเองก็กำลังจะถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2024 อีกด้วย อันที่จริงแล้วประเด็นนี้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวจากประเทศอิตาลีส่งตรงออกมาก่อนแล้ว แต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเดวิดสตีลมีการนำเรื่องนี้ไปขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ในคอลัมน์ Liverpool Confidential ของเขาใน Daily Mail ว่าเฟเดริโก เคียซ่ากำลังจะถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการคอนเฟิร์มสิ่งที่เราเคยรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปนั่นเอง สำหรับตัวของทางเคียซ่านั้นอันที่จริงตัวของทางเจเนโรอีวานกัตตุโซนายใหญ่ของทีมชาติอิตาลีคนปัจจุบันก็เคยออกมาเปรยก่อนหน้านี้แล้วว่าเขามีแผนการที่จะเรียกตัวเคียซ่าไปติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงพักเบรกทีมชาติรอบก่อนแล้ว แต่หลังจากผ่านการหารือกับตัวของทางนักเตะเองก็ตกผลึกร่วมกันว่าการที่ชะลอเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน น่าจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาพิสูจน์ได้เห็นถึงสภาพความฟิตของตัวเอง ผ่านการลงสนามแบบเต็ม 90 นาทีมาแล้ว และทุกนัดที่เจ้าตัวได้สัมผัสยอดหญ้าก็สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้กัตตูโซมองว่าในช่วงพักเบรกทีมชาติตอนเดือนนี้นั้น คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเรียกตัวของทางเคียซ่ากลับไปติดทีมชาติอิตาลีอีกครั้ง ซึ่งก็จะเป็นโอกาสทองที่เราอาจจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเจ้าตัวกลับคืนมาอีกครั้ง เหมือนที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้ว สมัยที่พาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2000 ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เมื่อเราฟังเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้ว เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ในตอนนี้เราอาจจะต้องเป็นกังวลใจในช่วงปลายปีต่อเนื่องช่วงของปีใหม่กันบ้าง นั่นก็คือกรณีที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราจะต้องพลาดการลงสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆถึง 9 เกมกันเลยทีเดียว เพราะเจ้าตัวมีภารกิจจะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของเขาในการแข่งขันศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ทีมชาติโมร็อกโกเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะเริ่มต้นทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม ทั้งนี้ตัวของทางซาลาห์จึงจะต้องเดินทางไปร่วมกับทีมชาติของเขาเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างน้อยๆ 1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น ตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอฟก็มีการโปรแกรมการแข่งขันเอามาทาบกันเลย ซึ่งพบว่ามันอาจจะทำให้ตัวของทางซาลาห์นั้นชวดลงเล่นให้กับทีมของเรารวมทั้งสิ้นถึง 9 เกมด้วยกัน หากทีมชาติอียิปต์ดันทำผลงานได้ดีในการแข่งขันรายการดังกล่าว ไล่เลียงมาตั้งแต่การแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศหากทีมของเรากรุยทางไปถึงรอบการแข่งขันนัดดังกล่าวได้ รวมไปถึงรอบตัดเชือกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเกม FA คัพในรอบที่ 3 และโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีกทั้งสิ้น 6 นัดด้วยกัน ได้แก่การที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ลงเล่นในบ้านเจอกับทางวูฟตันวันเดอร์เรอร์เจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดออกไปเยือนฟูแล่มออกไปเยือนอาร์เซนอลและรวมไปถึงเกมนัดสุดท้ายที่มีโอกาสที่เจ้าตัวจะพลาดการลงสนาม ก็คือการที่เราจะได้กลับมาลงเล่นที่แอนฟิลด์เผชิญหน้ากับทางเบิร์นลีย์ แน่นอนว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะส่งผลกระทบกับทีมของเราเป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ